สวัสดีจ้ะพี่น้องวันนี้เราจะมา เพาะนะถั่วงอกกันนะคะอันนี้แตมแช่ไว้นะคะแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะแล้วก็มาล้างอีกเนาะมาล้างอีก2 รอบ 3 รอบตามอัธยาศัยพี่น้องเลยนะคะ ล้างให้สะอาดที่สุดเนี่ยก็คือเม็ดมันจะพองขึ้นนะคะ เม็ดเขาจะพองขึ้นเป็น ประมาณ2 เท่าแล้วกันเนาะ1 เท่า 2 เท่านะ อีก ล้างให้สะอาด ก่อนแช่ก็ล้างแล้วนะพี่น้อง โอเค นี่ก็เสียดายนะเนี่ยกำลังสวยเลย เก็บนะล้างอีกที เมื่อกี้ก่อนจะบันทึกเสียงนี่ก็ก่อนจะบันทึกคลิปนี่ก็ล้างไปแล้วนะ โอเค ทำคลิปกันเลยมาล้างอีกทีนึง โอเคค่ะ เทน้ำทิ้งนะ รินน้ำทิ้งโอเค แล้วนี่ก็คือ ตะกร้านะฮะเตรียมตะกร้าไว้ อันนี้ก็คือโอ่งนะคะที่ยังว่างๆเนาะแต่จำจะใส่หิน นะคริสตัลอะไรก็ได้ที่พี่น้องมีนะจะใส่หงใส่อะไรก็ได้ที่มันจะเชื่อมพลังงานด้วยเนาะ ก็จะได้เป็นถั่วงอกพลังนะนี่เป็น อุปทานส่วนตัวนะคะแต่ว่าถั่วงอกมันยาวจริงนะ นี่หล่นอยู่นี่นี่นะ ยาวเฟ้ยเลยเนี่ย นะ โอเคเดี๋ยวจำจัดเตรียมแป๊บหนึ่ง นี่เราก็ล้างโอ่งแล้วนะคะเดี๋ยวหินไว้ตรงกลางนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะ ตะกร้าอย่างนี้นะจะได้มีช่องว่าง แล้วก็ ตะแกรงไว้นี่เราจะใส่อันนี้จะทำตะกร้านะจะไม่ได้ใส่ตะข่าย คือให้มันมีฐานที่มันเป็นที่ระบายได้นะ หาฐานที่เป็นที่ระบายได้แล้วแต่พี่น้องใช้ปรับใช้หาวิธีปรับใช้นะคะ นี่เราได้ฐานแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราวางตะกร้าวางถั่วนะคะแป๊บนึง โอเคค่ะเมื่อกี้เราได้ฐานใช่ไหม ได้ฐานแล้วเราก็วางทิชชู่1 แผ่นนะคะแล้วก็วางตะกร้าที่ใส่ถั่วลงไปอันนี้ถั่วจะน้อยไปนะคะ ตามเติมถั่ว เหมือนว่าจะเพาะน้อยแต่พอมันพองแล้วมันเยอะนะพี่น้อง โอเค นี่ แล้วก็ วางทิชชู่รองไป อีกแผ่นนึง แป๊บนะ แทนจับกล้องด้วย นี่วางอย่างนี้ นี่ต้องวางซ้อนขึ้นมาก่อน แล้วก็ปิดอย่างนี้ อันนี้อาจจะถั่วน้อยไป แบ่งจากอันนี้ นี่มันพอดีกับฐานนะแต่นี่เราลองวางข้างๆนี้หน่อยนึงวางข้างตะกร้า ได้นะ ไว้ขอบตะกร้าได้ไหม นะนี่ โอเค ก็ปิดตะกร้า ก็ วางบนตะกร้า จะได้แบบทิชชู่อีก2แผ่น3แผ่นแป๊บนะ แล้วก็ ปิดนี่นะ แล้วก็ทับตะกร้าไป เดี๋ยวพอเขาโตก็จะซ้อนดันดันดันขึ้นมานะคะ ก็ ปิดข้างบน แล้วก็ทับตะกร้าไป แล้วก็ปิดข้างบน วันสองวันแรกอาจจะหาอะไรหนักๆมา วางเขาเดี๋ยวอาจารย์จะวางนี่ไปล้างเขาแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะพี่น้องก็ใช้นี่ทับเขานะ นี่นะนี่ก็เป็นคริสตัลนะ เดี๋ยวจานรองคริสตัลเดี๋ยวคอยดูนะเวลาที่เขาโตเนี่ยอันนี้ก็จะเด้งขึ้นเด้งขึ้นเด้งขึ้นนะคะ มันจะมีความสุขนะพี่น้องเพาะถั่วงอกเนี่ย พี่น้องก็ รดน้ำเข้าไป นะ ฉีดน้ำเลยนะแต่ว่าปกติแล้วอาจารย์จะไม่ได้ใช้ฉายางอย่างนี้อาจารย์ใช้บัวตัก น้ำที่ว่ารองใส่ถังเอาไว้นะมันจะเย็นๆอันนี้ก็คือ ฉีดให้พี่น้องดูเฉยๆใช้บัวรดก็ได้ แล้วพี่น้องก็นึกได้ตอนไหนก็มารดน้ำเขานะคะ บางทีก็นึกได้1ชั่วโมงก็รด1ชั่วโมง2ชั่วโมงก็2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็3ชั่วโมง4โมงก็4ชั่วโมงเขาไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ มัน เพราะถั่วงอกเนี่ยตอนแรกมันยุ่งยากเพราะเรายังไม่เคยเรากับเขายังไม่ได้เชื่อมสัมพันธไมตรีกันไง <laughs> พอเราเชื่อมสัมพันธไมตรีเขาแล้วเรารู้จริตเขาแล้ว ง่ายนะ เพาะท่าไหนก็ขึ้นนะพี่น้อง โอเคพี่น้องก็กดติดตามกด Subscribe เอาไว้อันนี้อาจารย์จะอัพคลิปเลยว่าอาจารย์ทำคลิปเยอะมากทำอาหารทำขนมทำน้ำอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะต้องอัพเลยนะคะเพราะงั้นแล้วพี่น้องก็ กดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะ มารีวิวเนาะ ครบ3วันนะคะวันนี้วันที่ เมื่อวานหวยออก16เนาะ16สิงหา วันนี้17สิงหาตอนเช้านะคะ7โมงเช้านะคะ17สิงหา7โมงเช้าแดดมาตั้งแต่6โมงนะวันนี้นะคะ แดดมาแรงมากค่ะที่บ้านแตมนะ17เนาะ17 18 18ก็จะครบ1วัน19ครบ2วัน20ตอนสายๆมาดูกัน เดี๋ยว20ตอนสายๆมาอัปเดตกันนะ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เพาะถั่วงอกทานง่ายๆกันค่ะ ไปแล้วนะ ปิดฝานะอย่าลืมปิดฝานะ <laughs> ลืมให้ดูฝา ปิดฝาด้วยอย่าลืมปิดฝาด้วย อุปกรณ์เนี่ยใช้อุปกรณ์เดิมๆนะ ก็ล้างทำความสะอาดนะ คือก่อนหน้าที่ตามใช้ น้ำยาใช้อะไรลงไปแล้วนะ นี่ตามล้างให้เขา ล้างฝุ่นแล้วก็ ทำให้เขาเย็นนั่นแหละทำให้อุปกรณ์มันเย็น เพราะนี่เพาะอยู่นอกบ้าน เพาะที่บ้านหลังเล็กนะ โอเค ได้ถั่วเมื่อวานน่ะก็คือจริงๆอ่ะโอ่งเนี่ยจะได้กินใช่ปะ มีคนเขาเอาไข่เป็ดเอาไข่ไก่มาให้ก็เลยยกให้เขาหมดเลย2ตะกร้าสองตะข่ายใหญ่ๆอ่ะ ยกให้เขาไปหมดเลย ให้เอาไปทำถั่วงอกไฟแดงโอเคไปแล้วนะพี่น้อง
เฌอแตม Channel ค่ะ ฝากกดไลค์นะ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเฌอแตมและก็แอดมินด้วยนะคะ บ้านสวนระดาเทพค่ะ